ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมพงษ์กาฬสินธุ์ ชมรมคนรักและศรัทธาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ครับ จากทุกคลิปที่ผ่านมานะครับ ผมนำเสนอแนวทางในการศึกษาก่อนสะสมนะครับ หลวงปู่ทวดทุกวัดนะครับ ที่มีในการจัดสร้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระยุคเก่ายุคใหม่นะครับ จนถึงยุคปัจจุบันนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาและสะสมนะครับ ครับ สำหรับคลิปวันนี้นะครับ ผมยังนำเสนอคลิปเกี่ยวกับหลวงปู่ทวดนะครับ แต่วันนี้นะครับ ผมจะนำหลวงปู่ทวดมาให้ดูชมสี่องค์นะครับ และผมขอเตือนอีกครั้งนะครับ รุ่นบุญสูงนะครับ เก๊เยอะนะครับ อย่าเผลอเช่านะครับ สำหรับคลิปหลวงปู่ทวดรุ่นบุญสูงวันนี้นะครับ ผมเคยออกคลิปให้ผู้ชมทางบ้านชมมาครั้งหนึ่งหรือสองครั้งแล้วนะครับ กับจุดจ่ายตังค์นะครับ และประวัตินะครับ กับวันนี้นะครับ ยังนำออกอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมอยากนำให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าวันสองวันนี้นะครับ ผมเห็นนำลงในขายในเว็บนะครับ ครับ ซึ่งเป็นเว็บที่ดังนะครับ เป็นเว็บที่ประมูลทั่วประเทศไทยเลยนะครับ นำของเก๊มาขายนะครับ ครับ เผื่อท่านผู้ชมทางบ้านได้เห็นนะครับ จะไม่ได้หลงเช่านะครับ ครับ ที่เขานำมาเสนอขายนะครับ เสนอให้ประมูลนะครับ 2 วันนี้นะครับ 10 กว่าองค์นะครับ ปิดที่องค์ละ 1,000 กว่าบาทนะครับ ครับ โดยเป็นของเก๊นะครับ ผมจึงนำเสนอให้ดูท่านผู้ชมดูของแท้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ สำหรับหลวงปู่ทวดรุ่นบุญสูงนะครับ ปลุกสร้างเมื่อปี 2542 นะครับ ในกรณีพิเศษนะครับ ให้กับลูกศิษย์ของพ่ออาจารย์นองวัดทรายขาวนะครับ คือดร.ไมตรี บุญสูงนะครับ ครับ สร้างโดยเป็นที่ระลึกในงานวันเกิดของท่านนะครับ และแจกให้กับผู้ที่มีศรัทธาลูกศิษย์ลูกหาแจกฟรีนะครับ ครับ สำหรับมวลสารที่มานำมาจัดสร้างนะครับ เป็นพระเนื้อว่านนะครับ ครับ นำมวลสารของหลวงปู่ทวดรุ่นแรกนะครับ 2497 นะครับ และว่านต่างๆ ทั่วประเทศไทยนะครับ เป็นพระดีพิธีใหญ่นะครับ ปลุกเสกโดยพระอาจารย์นองวัดทรายขาวนะครับ ปลุกเสกโดยสามครั้งนะครับ ครับ ตอนแรกที่นำออกมาให้แจกฟรีนะครับ เขาเล่นหากันหลักหมื่นต้นๆ นะครับ ณ ปัจจุบันนี้นะครับ ไม่ค่อยมีหมุนเวียนนะครับ แต่ก็มีของเก๊ออกมาขายทุกวันนะครับ ผมจึงอยากให้ท่านผู้ชมนะครับ ชมนะครับ จุดสังเกตเลยครับ ที่สำคัญที่ผมเคยนำเสนอไปแล้วนะครับ แต่ผมขอย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งนะครับ คือด้านหลังนะครับ คำว่าบุญสูงนะครับ ครับ จะลึกชัดนะครับ สระอุก็เป็นสระอุนะครับ สระอูก็เป็นสระอูนะครับ สอเสือและงองูนะครับ ประทับครับ บุญสูงนะครับ ลึกชัดเจนนะครับ เขาทำบล็อกใหม่ขึ้นมาเมื่อวันสองวันนี้นะครับ มาขายนะครับ โดยก พิมพ์แบบรุ่นนี้นะครับ แต่พระไม่ลึกชัดเจนนะครับ เนื้อพระหยาบเป็นสีทรายนะครับ ครับ ผมจึงอยากให้ท่านเห็นของจริงอีกครั้งหนึ่งครับ คำว่าบุญสูงนะครับ จะลึกชัดเจนนะครับ สระอูลึกชัดนะครับ สระอุจะลึกชัดเป็นมิตินะครับ ครับ และพระเนื้อว่านจะเป็นว่านสีน้ำตาลเหมือนกันหมดทุกองค์เลยนะครับ ครับ นี่ครับ ให้ดูนะครับ คำว่าบุญสูงนะครับ ให้ผู้ชมทางบ้านได้ดูชัดนะครับ เผื่อท่านไปเช่าหานะครับ จะได้ไม่โดนของเก๊นะครับ เงินเราแท้นะ พระเราแท้นะครับ จะมากจะน้อยก็เป็นเงินนะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากได้พระหลวงปู่ทวดที่มีของแท้นะครับ เราก็ดูของแท้บ่อยๆ นะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ เขานิยมเล่นหาครับ ถือว่าเป็นพระชุดหลักของพระอาจารย์นองนะครับ ครับ และด้วยชื่อที่เป็นมงคลนามนะครับ คือบุญสูงนะครับ ครับ พกพาไปได้สบายใจนะครับ ครับ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ จะเป็นพระเนื้อว่านนะครับ หนึ่งนุ่มนะครับ มิติของหน้าตาครับ องค์หลวงปู่ทวดพระพักตร์ครับ ชัดเจนนะครับ บัวคว่ำบัวหงายชัดเจนทุกบัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัวคว่ำบัวหงายนะครับ ครับ และสำคัญด้านหลังนะครับ ครับ คำว่าบุญสูงนะครับ บุญสูงนะครับ จะชัดเจนครับ ด้านหลังนะครับ จะชัดเจนนะครับ ให้ผู้ชมนะครับ เป็นมิติเลยนะครับ ครับ ถ้าเนื้อแก่ทรายนะครับ เนื้อเป็นทรายนะครับ เขาลงขายเขาว่าว่านคุมไม่ใช่นะครับ นั่นคือของเก๊นะครับ วันสองวันนี้นะครับ ผมเห็นเขาลงขายปิดกันองค์ละ 1,000 กว่าบาทนะครับ ถ้าท่านหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงนะครับ หรือว่าถ้าท่านใดอยากมีไว้ในครอบครองนะครับ ดูตามคลิปผมนะครับ ครับ ถ้าเราเห็นของแท้บ่อยๆ นะครับ เราจะได้ไม่เช่าหาของเก๊นะครับ ครับ กับคลิปวันนี้นะครับ หลวงปู่ทวดรุ่นบุญสูงนะครับ ผมขอเตือนอีกครั้งนะครับ ผมก็ขอจบเท่านี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใด กราบขออภัยมาเช่นเดิมนะครับ จากผมพงษ์ กาฬสินธุ์ครับ